อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบทำเลยนะครับ ก็คือคอยเฝ้าดู ต้นที่เสียบยอดนะครับ ว่าผมนะเสียบมีฝีมือในการเสียบยอดแล้วยอดพันธุ์ติดกับต้น เพาะเมล็ดหรือเปล่านะครับ นี่ วันนี้ก็มา แกะดูหลายต้นเลย นี่นะครับ ติดกันหมดทุกต้นเลยพอเขาติดแล้วนะครับ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีมากนะครับ อันนี้เป็น ต้นแอปเปิลเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็เป็นยอดที่ ฟูจิที่ติดผลแล้วนะครับ เรามาเสียบยอดอย่างเงี้ย เขาจะติดผลได้เร็วนะครับผม วันนี้ก็มานั่งแกะทยอยแกะไปทีละต้นนะครับ เพื่อให้ ตรงแผลตรงเนี้ยเขา ไม่ถูกรัดแน่นเกินไปนะครับ เนื่องจากเขาเชื่อมติดกันแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่แกะออกเขาก็จะรัดแน่นนะครับ ข้อตรงนี้ก็จะเล็กนะครับลำต้นก็จะเล็ก แต่ถ้าเราแกะออกนะครับลำต้นเขาก็จะอวบใหญ่เสมอกันสวยงามนะครับ อันนี้ เสียบยอดติด ดีมากนะครับ ผมก็ถือว่า มีความชำนาญขึ้นเรื่อยๆนะครับ